เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้ว มัน drop มาแล้วเว้ย
เจออะไรครับ
มัน drop มาแล้ว มัน drop มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทะเลาะกับน้องก่อนแป๊บนึง
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย drop มาแล้วเว้ย ดีนะฉันอัดถ่ายวิดีโอไว้ เออ เธอหมดประโยชน์แล้ว นี่แน่ นี่ ฉันได้แล้ว แถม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  แต่ทีนี้สภาพคือมันใกล้ใกล้แตกแล้ว เพราะฉะนั้นเรายังไม่ควรจะเอาไปสู้กับอะไรในตอนนี้ โอเค โอเค